โอ้ขอบคุณมากครับปรบมือ ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วลา ลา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  ลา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  ลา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  สวัสดีวันนี้มาพบกัน
คนเราเนี่ยถ้ามันพลาดไปแล้ว ถ้าได้โอกาสลองให้โอกาสเขาดูนะคะ ตอนนี้เด็กคนนั้น เป็นผู้อำนวยการไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
เอีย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 
หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนึกถึงช่วงอารมณ์แห่งความสุข ความสำเร็จของเรา เรามีความสุขเรื่องอะไร เราจดจำมันได้ เราจะเก็บล็อกอารมณ์นี้ไว้ ใช้กับการฝึกอบรมตลอดระยะเวลาทั้งวันนี้ เพื่อ ตัวเราเอง ครอบครัวของเรา ชุมชนของเรา และประเทศชาติของเรา และทุกครั้งมีการแชร์เราจะยกมือขึ้นแชร์ และช่วยเหลือเพื่อนของเราให้ทุกคนปลอดภัย หายใจเข้าลึกๆครับ ออกยาวๆและค่อยๆลดมือลง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุชานาถาจันทร์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ ความรู้สึกของหนูนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะคะ ที่มามอบกิจกรรมดีๆ กิจกรรมคำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาให้พวกเรานะคะ ได้ รู้ใจตัวเอง ได้รักตัวเองนะคะ ก็หนูก็รู้สึกว่า หนูได้ความรู้สึกที่ว่ารักตัวเองนะคะ ในกิจกรรมนี้แล้วก็ หนูจะเอาคำแนะนำที่ท่านวิ ทยากรทุกท่าน ที่มาอบรมในวันนี้นะคะ ไปใช้แล้วก็รักตัวเองให้มากๆเพื่อนๆด้วยเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อดิวอยู่ ห้อง6/3ครับ
ครับ รู้สึกไงครับจาก
รู้สึกดีมากครับ
ได้เรียนรู้อะไรครับ
ได้เรียนรู้การรักตัวเองครับ ดูแลตัวเอง
เราจะกลับไปทำไงกับตัวเองครับ
ให้รักตัวเองมากๆครับ
ด้วยวิธีการไหนครับ
การกอดตัวเองครับ
จะกลับไปกอดตัวเองแล้วบอกกับตัวเองว่าอะไรครับ
ให้สู้ๆครับ กับทุกเรื่องที่เราเจอ
ขอบคุณครับ เมื่อกี้เห็นมีกอดด้วย ขอบคุณครับ
การใช้ชีวิตของเรานะมันอาจจะมีคนชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเรา อาจจะมีคนที่บูลลี่เรา แล้วก็ ถากถางเราเนาะ มันไม่เกี่ยวว่าใครมีความคิดยังไงกับเรา แต่เรามีความคิดยังไงกับตัวเราเองมากกว่า เพราะเราไม่สามารถห้ามคนอื่นได้ แต่เราสามารถเอาใจของเราไปไว้ในสิ่งที่อยู่ตรงไหนแล้วเรามีความสุขได้เนาะ เป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญ พวกพี่ไม่เคยมีเป้าหมายตอนอายุเท่าเรา แต่พวกเรามีเป้าหมาย มีเส้นทางชีวิตที่ถูกต้อง เราจะประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น เจ๋งกว่าคนอื่น และเราจะไปไกลระดับโลก ได้อย่างแน่นอน ขอบคุณมากครับ